กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้นายเชนจะมาอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเงินเยียวยา 5000 บาทกันนะครับ ว่ามีความเคลื่อนไหวนะครับอย่างไรกันบ้างนะครับ และก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับโค้งสุดท้ายของการจ่ายเงินเยียวยานะครับ ล่าสุดวันที่ 14 พฤษภาคมนะครับ ทางกระทรวงการคลังจะทำการโอนเงินนะครับ อีก 700,000 สิทธิ์นะครับ และสถานะที่จะได้รับการโอนเงินนะครับ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 5 โมงเย็นนั้น จะมีด้วยกัน 3 สถานะนะครับ 1. ท่านได้สิทธิ์ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด จะเป็นผู้ที่ยังไม่ได้เงินนะครับ และสถานะเปลี่ยนตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ซะส่วนใหญ่นะครับ 2. สถานะจากผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์ และได้สิทธิ์นะครับ จะขึ้นท่านได้สิทธิ์ ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด จะเป็นผู้ที่มีเจ้าหน้าที่เนี่ยลงไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วซะส่วนใหญ่นะครับ 3. สถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านแก้ไข สถานะนี้นะครับ ระบบจะโอนเงินให้ท่านเช่นกันในวันนี้นะครับดังนั้นท่านสามารถตรวจสอบการโอนเงินได้ในเว็บไซต์ wwwเราไม่ทิ้งกัน .com หรือผ่านทางธนาคารที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นั่นเองครับ แต่จำนวนในการโอนนะครับอาจไม่ถึงลำดับท่าน จึงอาจทำให้บางท่านยังไม่ได้รับเงินในวันนี้นะครับ ขอให้อดทนกันอีกสักนิดนะครับ ท่านต้องได้เงินอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับท่านที่ลงทะเบียนไม่ได้นะครับ หรือรายละเอียดนะครับไม่ตรงในการลงทะเบียนต่างๆทำให้ท่านไม่สามารถลงทะเบียนได้นั้นนะครับ รอหลังจากวันที่ 17 พฤษภาคมนี้รัฐจะมีรายละเอียดนะครับ การเยียวยาสำหรับกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ โปรดรอตรวจสอบรายละเอียดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลล่าสุดนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านที่รอเงินได้ทุกคนนะครับ คืนนี้นายเชนขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ